สวัสดีครับ ผม somshine jaikham ผู้นำสูงสุด เจ ซี Success ความสำเร็จสร้างได้ที่ จอยแอนคอย วิดีโอโบนัสพิเศษ ทดลองเข้าศึกษาระบบและเครื่องมือฟรี ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณต้องการสร้างธุรกิจและสร้างรายได้แบบ Passive Income ผมมีวิธีการและระบบสามารถช่วยให้คุณทำเงินบนโลกออนไลน์ได้จริง บางคนบอกว่าโอกาสมีอยู่ทุกที่ บางคนบอกว่าโอกาสไม่วิ่งมาหาเรา แต่เราต้องวิ่งเข้าหาโอกาส และที่สำคัญเราได้จับโอกาสนั้นไว้หรือเปล่า ผมมีระบบห้องเรียนออนไลน์เป็นวิดีโอที่สอนงานคุณแบบเป็นขั้นตอน มีทีมงานและเครื่องมือที่คอยสนับสนุนเพื่อความสำเร็จของคุณ มีบริษัทที่มั่นคงและนวัตกรรมเครื่องมือใหม่ๆอีกมากมาย มีความมุ่งมั่นที่จะยืนข้างคุณไปจนถึงเป้าหมายสูงสุด ตอนนี้เหลือสิ่งสำคัญคือการตัดสินใจของคุณเอง ระบบและเครื่องมือที่ผมใช้อยู่ ถูกออกแบบมาทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้คนธรรมดาอย่างผมและคุณ สามารถประสบความสำเร็จได้ และที่สำคัญมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดของนักสร้างเครือข่าย ทีมงานสามารถเลียนแบบและทำได้เหมือนเรา แม้พูดไม่เก่ง ไม่มีประสบการณ์ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดี ความรู้ต่างๆที่ใช้สร้างระบบและสร้างความสำเร็จ ผมได้เตรียมไว้ให้คุณแล้ว ใช่คุณหรือเปล่าที่ต้องการเกษียณก่อนอายุ หกสิบ กำลังมองหาความสำเร็จในธุรกิจ ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ถ้าคุณตัดสินใจสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับผมและทีมงาน elite-ssc สิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ขยายสายงานที่เป็นชื่อนามสกุลของคุณเอง มูลค่ามากกว่า เจ็ด หลัก สอง ห้องเทรนนิ่งต่างๆ มากมายในห้องทำงานสมาชิก ระบบให้ข้อมูลผู้สนใจอัตโนมัติ ระบบรีวิวยืนยันจากสมาชิก ระบบจำลองโอกาสในการสร้างรายได้ ระบบ เอส เอ็ม เอส ระบบสอนงานอัตโนมัติ ระบบเก็บสถิติเว็บไซต์ ระบบห้องประชุมออนไลน์ ระบบห้องทำงานสมาชิก ระบบห้องเรียนออนไลน์ ระบบภารกิจ ระบบตะกร้าสินค้า และระบบยิบย่อยอีกมากมาย สาม คุณจะได้รับการถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์อย่างถูกต้อง อย่าช้าเพราะโอกาสไม่ได้เข้ามาหาเราบ่อยๆ กรอกข้อมูลเพื่อศึกษาธุรกิจและระบบฟรี ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทุกท่าน สวัสดีครับ